กับเล้อยู่วะน่กับเลอยู่ฮนากับเล้เล

然后就。 别理解。 lưu thái kéo có được một số ô mưa tìm có một số nơi ô mưa tìm có một số nơi ô mưa tìm có một số nơi ô có một một số nơi một số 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 Thank mm -hmm. you.

ตัวยกไปบ่ได้เอาใช้เหล็กทั้งน้อย <coughs> <coughs> ủa em khóa luôn là muỗi già nè, ủa thằng gì soi star đi rồi, thằng đấy cứ che luôn, khóa luôn lại ha, tớ chơi, nó này này, này khóa suốt thì ha, trắng rồi, rồi, tuổi, tuổi này 要你队，人天哪

어터 하어 버는지 봐 봐요. 언어는

เชื่องเอาไหมฮะเลยอ่ะคือเขาอ่เขาเาเขาับซักควาก็อยู่กัซักวาจ้ก็น่าจะกันแท้ก็ฟังจะนอนก็นอนเป็นนู้ดจะเนื่อยรู้จักดูองชอออ่จังห้าคิดดู ร wow. wow. um uh ู้เจ้าออกปลามันกินบรเวณนั้นเล่าหมดแล้วนะมอตน่ิาด้ตวยอดาว่านอกต่างเอาชิคก้ว่ากตา เปดสิบกระเทียมด้สเอาเอาเดี๋ยวก็เอาชิปวันเว้ย หมือนเราเหมือนเรารู uh. ja. ้เท่าไหร่รู้สิรู้สิสิเอาห้าคิวเอาตัวรู้สี่สิบหรือเปาจะไม่ก็แล้ว

ตอมยก็ลวลาไทยแล้วนี่เนี่ยแกกันสิเอารถอ๋อก็อยูอ่คันโดก็เจงเลยจ้ามึงมีนะบอ